ชีวิตหนึ่งปีในมหาวิทยาลัยนเรศวร
ไม่สวยหรอกแต่
Let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go.
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เอาเอาใส่เลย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 พอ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 
ระวังโดนหน้าโดนตานะ
มินเขายืมลิปหน่อยสีแดงแดงไหนเล็บกูทาเยอะเลยอะ ยาอีหนูอีอีเนยอีสัตว์กูเรียกชื่อผิดด้วยบอกเลย มึงดูอีเนยก่อน อีเนยเนยเจ็บไหมล่ะอีเหี้ย
เอ้ยทำไมกูร้องเพลง ไม่ซื้อวงกูร้องเพลงเลย